กึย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 เคิมเคิม
เออเคิม
เคิมแล้วหนูเคิม
<laughs> หลับแล้วมั้งนั่น
หลับ
เออเก็บครีมเลยอะ เก็บครีมเลยทุกคน เฮ้ยปูมันเคิมอ่ะเฮ้ยจริงดิ
ปูเคิม
หลับแล้วมั้งนั่น
Cabin crew you prepare for arrival.
เฮ้ทุกคน สวัสดีทุกคน Snow Story นะคะ ตอนนี้เราอยากจะนำเสนอมาก ๆ เลย เพราะว่าเราอยู่ที่พาราไดซ์เกาะยาวน้อยจังหวัดพังงา เป็นการมาทะเลใต้ครั้งแรกของเราเลยนะคะ สวยมากน้ำใสมากที่นี่นะคะ เป็นเหมือนแบบหาดส่วนตัวมีนักท่องเที่ยวน้อย เน้นธรรมชาติเน้นความสงบเนี่ยถ้าใครอยากมาพักแบบสบายๆแนะนำให้มาเกาะยาวน้อยจังหวัดพังงาเลย จะมีที่พักอยู่ สอง ที่เนาะก็คือเป็น Tree House แล้วก็พาราไดซ์เกาะยาวนะคะ ก็คือเป็นเครือเดียวกันนะคะ ลักษณะก็แล้วแต่คนชอบชอบแบบพักบ้านต้นไม้ก็จะเป็น Tree House แต่ถ้าแบบบนเขาหน่อยเน้นธรรมชาติเน้นธรรมชาติอะไรอย่างนี้เนาะก็จะเป็นที่พาราไดซ์นะคะ ก็วันนี้นะคะเราพักที่พาราไดซ์นะคะ ทุกคนก็ที่นี่เนาะเขาอ่ะจะให้แบบเหมือนเลือกกิจกรรมฟรีหนึ่งทริปว่าจะเป็นที่ไหนก็คือเหมือนแบบมี top five ตามเกาะต่างๆ เกาะยาวน้อยเนาะแล้วก็อีกอีกทริปหนึ่งก็จะเป็นทริปเกาะผักเบี้ยเนี่ยเป็นทริปเหมือนไปว่ายน้ำดำน้ำแบบทะเลตื้นๆอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็อีกอันนึงจะเป็นเหมือนแบบนวดนวดน้ำมัน หกสิบ นาที อันนี้คือให้เราเลือกแบบเลือกหนึ่งอย่างเนาะฟรีหนึ่งอย่างนะคะ ก็เราเลือกไปเกาะผักเบี้ยนะแต่ที่แน่ๆนะคะ ตอนนี้นะคะทุกคนคือแบบว่าชิงช้าเขาเยอะมาก แบบ สุดแนวชายหาดเนาะลมเย็นแล้วตอนนี้คือเหมือนแบบฝนจะตกนะคะทุกคน
มาเดี๋ยวเรามา สั่งอาหารเย็นกันก่อน
เมนูอาหารเขานี่คือแบบ เราถนัดมากเลยนะคะ ทุกคนเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ภาษาแบบบ้านเกิดของเรานะคะ ทุกคน
กินข้าวได้ไหมเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษหมด
ไม่ไม่ไม่ต้องห่วงมากับเรานะคะ อันนี้คือภาษาบ้านเกิดเราเกิดมานะคะ ทุกคนใช้ภาษานี้เลยนะคะ
เกิดที่ไหนครับ
เกิดที่ แอล เอ เกิด แอล เอ นะคะทุกคน
Oh my god! Wow!
ล่องแก่น ลำไยบ้านเกิดเมืองนอน <laughs> ล่องแก่น แอล เอ ตรงไหนวะ ปอเปียะกุ้งแน่ ปอเปียะกุ้ง ทอดมันปลาหรือกุ้งแน่สเต็กเต้าหู้ มันมีได้เหรอสเต็กเต้าหู้ เราไม่ได้แปลอ่านผิดใช่ไหมทุกคน สเต็กเต้าหู้
ไหน
สเต็ก เอ้ย สเต็กเต้าหู้ เราหูหูบอ
เพิ่งเคยได้ยินเหมือนกันเนี่ย
บอหูอันนี้บอหูนะคะทุกคนเจ้าหูแต่เราไม่หูนะคะ ต้มยำกุ้งเนาะโอเค
ทะเลต้องกินทะเลสิ
ไส้แบวสามร้อยสี่สิบบาท มีต้มยำต้มข่าไก่ไม่เอากินทุกวันเบื่อฝีมือ Snow Frame และแกงจืดไก่สับบอเอาจืดจืดไม่ชอบเพราะเป็นคนเปรี้ยวเปรี้ยวเผ็ดเผ็ดไทยเคอรี่คืออะไรตัวแกงกะหรี่
ไทยเคอรี่ไอที่ส่งวะ
เคอรี่เหรออ๋อที่แข่งกับไปรษณีย์ไทยอะนะโอเค <laughs> Walk Fry this เดินไปทอดปลา โอ้ยที่นี่นี่ให้เราเดินไปทอดปลาเองไม่บริการเราเลยเนาะไม่ใช่เดินหรอกนะอย่าไปเชื่อเราเราขี้โว
บ้านอยู่ แอล เอ
บ้านอยู่ลองแกน area นะคะ แอล เอ โฮโฮซีเบต แปลผิดไม่ได้กินนะเนี่ยเราอะเดาว่าเป็นเหมือนแบบทะเลเผารวมอะทะเลรวมเผาเนาะ
อืม
เอานี้ดีกว่าห้าร้อยห้าสิบ เราว่าแล้วนะคะทุกคนเมื่อกี้เราสั่งไทยซีเบตไปเนาะแปลเป็นดิบเป็นดีนะคะเหมือนแบบไทยซีเบตก็คือเหมือนแบบทะเลทะเลรวมนึ่งอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายมาสั่งเขา มันเป็นตัวนะคะคุณลูกค้าเอาเป็นตัวนะคะเราก็ว่าอะไรอะไรเป็นตัวไทยซีจะได้แค่อย่างละตัวเหรออย่างงี้เนาะหมึกตัวหนึ่งกุ้งตัวไม่ใช่นะคะทุกคนมันคือปลากระพงปลากระพงเผาเกือบได้กินปลากระพงแล้ว
มันคือ
ภาษา แอล เอ บ้านเรานี่แข็งแรงจังเลย ลองแกน area นะคะทุกคนเก่งมาก ไปะเดี๋ยวไปที่พักกันเลยดีกว่านะคะทุกคน
พี่อย่าซิ่งนะพี่เดี๋ยวผมตก
<laughs> ขอบคุณค่ะ เย้ ถึงห้องสักทีทุกคนวันนี้แบบการเดินทางที่ ยาวนานนะคะในที่สุดก็ถึงห้องเราแล้วนะคะห้องของเรานะคะคือที่ไหนนะพันภู
สตูดิโอ
สตูดิโอก็คือเป็นห้องนี้ห้องเราสองหนึ่งห้านะแต่ถ้าอยากได้สวยๆต้องเป็นแบบสองแปดหนึ่ง สองแปดสองแต่ไม่รู้ว่าเขาจะให้จองหรือเปล่านะคะ
อ่า
อันนี้ของเราคือเขาไม่ให้เลือกห้องอะเนาะก็เป็นห้องนี้จริงๆมันก็สวยระดับหนึ่งนะคะทุกคนแต่มันก็แบบไม่สวยที่สุดนะคะเขาใจดีมากเลยจริงๆเราแพ็กเกจสองคืนสามวันก็ว่าเขาลดราคาให้แล้วเราเที่ยวด้วยกันก็แล้วมีแถมด้วยนะคะทุกคนห้องนี้เนาะอุ้ยเปิดกินได้หมดเลยนี่นี่แถมไม่พอแถมไม่พอนี่ทุกคนกินได้เลยนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกกินฟรีนะคะทุกคนนี่ฟรีนะคะอันนี้ก็ฟรีอุ้ยที่อื่นเขามีให้น้ำแค่สองขวดที่นี่มีให้เป็นสิบขวดทุกคนเช็คเอาท์มาบานเบอร์นะคะอย่านะคะอย่านะคะมันไม่ได้ฟรีนะคะทุกคนเราล้อเล่นนะเปิดมาปุ๊บยังไม่เห็นทะเลนะคะต้องมองไปนู่นนะคะถึงจะเห็นทะเลทุกคน
อืม ไอ้พวกนี้แถม นี่นี่ อืม
ถ้าใครมาได้ห้องสองแปดหนึ่ง สองแปดสองคือสวยนะคะถ้าสำหรับพันภูเนาะ
อืม
ของเราสองห้าหนึ่งก็วิวประมาณนี้นะคะอันนี้พูดเผื่อใครจะมานะคะเป็นไอเดียเลือกห้องเนาะ
อันนี้ อืม
ก็ยังดีมีมุมทีเด็ดของห้องนี้นะทุกคนนี่ก็คือสระน้ำส่วนตัวที่ห้องนะคะแล้วก็เห็นวิวเขาชื่ออะไรไม่รู้แล้วก็มีวิวหาดวิวหน้าหาดอ่ะเออเห็นน่ะ
นี่ นี่ ใช่
นกแกง นกแกงหรือว่านก นกแก๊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 กนู่นเห็นไหมตรงยอดนู้นน่ะ นกเงือกมาทางนี้มาเพมาเพเร็วๆ
ก่อนรู้จักว่ามันเป่าตีนอ่ะ ดีดี
ใช่มันเป็นระบบ บุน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 แบบผ่อนคลายอ่ะเขาเอาไว้นวดผ่อนคลาย มา
มา
เดี๋ยวเราจะมาแข่งกันเล่นเกมนะคะใครดำน้ำได้นานที่สุดจะได้กินกาแฟ
ใครแพ้สิ
ใครแพ้จะได้กินกาแฟใครแพ้ก็คือคนที่ดำได้นานที่สุดจะได้กินกาแฟ <laughs> โอเคใครขึ้นมาก่อนได้กินกาแฟ
หนึ่งสองสาม
สองสาม เอ้ายังลงอ่ะ มาหนึ่งสองสาม
มี มีคนขี้โกง
ไม่ได้โกงก็หนึ่งสองสาม
อ่ะหนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม เฮ้ย อุ้ย ขึ้นมาตั้งสองรอบแล้ว ไม่เพราะว่าเราอ่อนข้อให้เพราะว่าเราอยากกินกาแฟ ง่วงก็เลยอยากกินกาแฟ ชิวๆนะคะ
กินครั้งเดียวให้หมดนี่หมดแก้วเลย
ครั้งละสิบนาที
กินให้หมดครั้งเดียว ให้หมดเลย
ขมกาแฟอะไรทำไมมันขมอย่างนี้เนี่ย
ไม่งั้นเรากินไปหมดแล้วล่ะ หมดแล้ว
เย้ น้ำเข้ากล้องแล้วเก็บเก็บเก็บ
เก็บกล้องก่อน
กล้องเปียก ทุกคนอาหารเย็นเรามาแล้วที่เราสั่งไว้อาลาอาลาคาสเนาะนี่ blue crab blue crab ทำไมีเป็นสีส้ม
อ เราอยากชิมอันนี้มากเลย
ชิมอันไหนจ๊ะ
ปลาเนี่ยมันดูแบบเด้งอ่ะ
ดูแบบ
หุย
ดู สดอะ
เด้งจริง สเต็กปลา โหอร่อย สดมาก
เฮ้ยดีนะที่เราสั่งผิด ก็ได้อันนี้เลย อื เด้งโคตรโคตรเด้งสดๆอืม
อืม อร่อยอร่อยปลาอร่อยข้าวผัดข้าวผัดก็น่าจะเหมือนทั่วไปให้กุ้งมาเยอะอยู่
ไม่ชอบอะ
อืมข้าว
ข้าวดีใช่ไหม
ข้าวดีข้าวดี
ไหม
ต้มยำธรรมดา
ว่ามันคือขา นึกว่าอะไรปอปี๊ะราดไปเลย อืม อืม ทุกคนคะเดี๋ยวเราจะมาแข่งกันเล่นเปตองนะคะ
กินข้าวเสร็จ
เล่นเลยเล่นเปตอง
เปตอง
เซปัตตะกร้อเปตอง
เปตองนี่นี่นี่ไอ้ลูกนี้
<laughs> ชึบเอ๊ะ อุ้ยเท่ากัน ฮะเราบอกแล้วเราก็ชนะสิ
โอ้
อ่ะ
โคตรใกล้
ใช่เราเก่งเราบอกเราเป็นแชมป์เราเป็นแชมป์เบตองเปตอง เปตองหรือเปดองนะ
เปตอง
เปตอง
เบตอง
เบตองเหรอ
เปตองไม่รู้
เปตอง อู้ อะไรวะ
เอาจริงละเอาจริงละ
ฮะ อู้อันนี้ เราก็เป็นแชมป์นะเราเป็นแชมป์ปั่นจิ้งหรีดนะ นี่เฉยๆเนี่ยหนึ่งสองสามโอ้ยสี่ ห้านี่สบายมากโอ้ยมัน ตัวมันเบามากเลย มันเหวี่ยงอ่ะโต อุ้ยห้ารอบยังเหวี่ยงเลย หมุนแบบบ้านหมุนเลยอ่ะทุกคน
มาคราวนี้มาเล่นปิงปองกัน
จำได้เลยที่ตัวแพ้เราตอนเด็กๆอ่ะ
โอเคฉันนี่
<laughs> เราเป็นแชมป์ปิงปองนะ
มา
ตอนเด็กๆอ่ะยังกว่าแชมป์หมดเลย
เบตองก็แชมป์เมื่อกี้
แหมหนึ่งศูนย์ สองศูนย์ สามศูนย์ เอามาตัวแพ้เด้ สี่ศูนย์ เอามาตัวกำนี่ห้าศูนย์ อันนี้
นี่แหละแชมป์
แชมป์เอา ได้ตั้งห้าศูนย์เนี่ย
ฮะ
ไม่ว่าโดนนะเด้อ ให้มันเล่นไม่ใช่ให้มาเก็บลูก
ดูแชมป์รับลูกเสิร์ฟ
เราเราเป็นแชมป์แบดมินตันเราลืมไป เมื่อกี้ลืมลอกอันนี้เราก็เลยแพ้ไงแล้วก็เล่นไม่ค่อยถนัดเลยอะ
เออ มันก็เลย เนี่ย การเช็คว่าไม้ดีไม่ดีไม้เหนียวไม่เหนียวหนึบไม่หนึบเนี่ยเนี่ยไม้ปิงปองอ่ะ
ผมหลุดติด
<laughs> ลองเฉยๆ
มันหู้นะ
<laughs> เนี่ย
นี่
เนี่ยแล้วก็
โอ้ยเงาตาย เจ็บเออ
สวัสดีตอนเช้า
Good morning ทุกคน นี่เราเดี๋ยวเราจะกินข้าวเช้ากัน
ที่นี่เป็นหลายบุฟเฟ่ต์
เออ เป็นไลน์บุฟเฟ่ตอนเช้า
มีเครื่องดื่มมีอาหารให้ให้ทาน
อืม อาหารก็หลากหลายอยู่เนาะ ที่นี่ครัวซองอร่อยมาก ดีมาก
หอมเนย อันนี้เรากินแบบจิ้มนูเทลล่าแล้วก็อันนี้เขาเรียกอะไรอ่ะ
ท็อปปิ้งมันละมั้ง
อืม ท็อปปิ้ง นุ่มหอม อร่อย
ใช่ มันนุ่มมากเลยอ่ะ เมื่อกี้บอกกินนิดเดียว ดูไปเอามาเพิ่มค่ะทุกคน กินเยอะกว่าเราอีก อือหือ ฟินเวอร์ ฟินเวอร์ อืม อืมหวานอร่อยอร่อย
เอ๊ะทำอะไร
ตอนตอนเด็กๆเราก็เป็นแชมป์ปาลูกดอก
แช่แช่แช่ไปหมด
หนึ่งสองสาม อุ้ย ลองไหมลองไหมเอา
เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวสามลูก
อุ้ย อุ้ย ไปไปเกาะผักเบี้ยกัน จะถึงแล้วเกาะผักเบี้ยนะคะทุกคนสวยมากเลย เอ๊ะกว่าจะถึงทุกคนเล่นเอาเมามากเลยตอนเนี้ย
เมาอะไร
เมาหน้า Snow Frame <laughs> ถึงแล้วทุกคนเกาะผักเบี้ยอันนี้เรานั่งเรือข้ามจังหวัดมานะเมื่อกี้เราพักอยู่พังงาตอนนี้เรามาโผล่ที่จังหวัดกระบี่ที่เกาะผักเบี้ยสวยมากเลยเมื่อกี้เราลองเดินไปตรงนู้นนะเนาะมันมีทะเลแหวกแล้วก็มีให้ลงเล่นน้ำด้วยน้ำสวยใสสีเขียวมรกตตรงนู้นคน
ต้องมาตอนคนน้อยๆ
ต้องฮะ
ต้องมาตอนคนน้อย
ใช่ตอนนี้คนเยอะ
คนเยอะไม่แนะนำเลย
คนมันไม่ได้เยอะมากแต่ว่ามันก็เยอะอะ
เอ้า
ไม่ได้เยอะมาก
สรุปเยอะไม่เยอะ
แต่ก็เยอะ แต่ก็เยอะสำหรับเราที่เราจะเดินไปอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยหามุมส่วนตัว
ใช่ จริงๆเมาเรือด้วยแหละ อยากอ้วกมาก ดีพกยาดมมา แต่น้ำทะเลมันเขียวมรกตเนาะชอบอะ มีเรือหางยาวอะไรอย่างเงี้ย สวย มาเล่นดิ มาเล่น เล่นเล่นเล่น เดี๋ยวกระเป๋าเปียก เย็นชื่นใจมากเลยอะ เจ้าเอทุกคน ตอนนี้เรามานวด
มองไม่เห็น
เห็นไหมโอ๊ยตลกอย่างอยู่ในโถส้วมเลย เอาไป ตอนนี้เรากำลังจะมานวดนะคะ เดี๋ยวให้พี่ๆนวด นวดแบบไหนนะคะ หนูลืมชื่อแล้ว
เจอร์ค่ะ
อ๋อ signature
เป็นนวดเบาผ่อนคลายค่ะ
ค่ะ นวดเบาผ่อนคลาย เมื่อยตั้งแต่ต้นเดือนนะคะ เพื่อรอมาวันนี้เลย <laughs> ผ่อนคลายสบายมากๆ แต่จั๊กจี้นิดนึง <laughs> นี่คือนวดน้ำมัน อ๋อ นวด signature ครั้งแรกของเราเลย ปกติเคยแต่นวดไทย นวดเฉยๆอ่ะ
นวดไทยจะเป็นนวด
ไม่ได้เป็นอโรมา
เน้น เน้นเอ่อ สะบักอะไรพวกนี้
ใช่ค่ะ
แต่ถ้านวดน้ำมันก็จะผ่อนคลาย น้ำมันจะช่วย ไปเอ่อทำให้ร่างกายร้อนขึ้นแล้วก็
อืม เลือดไหลเวียนดีเนาะ มันแบบ ผ่อนคลายอะ ยังไงบ้าง
สบาย
เราเผลอหลับไปเลยอะ
เท่าที่นวดมาที่นี่ดีสุดละ
ฟิน ฟิน ฟิน
สบาย
สวัสดีเจ้านกเงือก นกแก๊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 ก เป็นชาวเลกัน เดี๋ยวเราจะมาหาปูหาปลานะคะทุกคน ตัวหอย เนี่ยหอยพระสังอ่ะ เจอแล้วพระสังของแม่ สังทอง สังทอง แต่ว่ามันตายแล้วอ่ะเฮ้ยตัวมันไม่ได้ตาย มันอยู่ข้างใน
ไหนตายแล้ว
เห็นไหม แล้วอะไรอยู่ข้างใน
ปูเสฉวน
ปูเสฉวน จริงเหรอ
เออ
ไหน
ปูเสฉวน ไหนส่องให้เพื่อนเพื่อนดูสิ
เห็นไหมทุกคน ปูเสฉวน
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 นี่นี่นี่ขาปู
<laughs> มันยังมีชีวิตอยู่ไหมตัว
นี่นี่นี่
แล้วทำไมมันต้องมาอยู่กระดองหอยนะตัว
นี่
เอาเป็นที่แบบว่าป้องกันภัยอะเหรอ
ป้องกันเนี่ยนี่หอยสวย มีปู เห็นไหม <laughs> เจอปูโดยบังเอิญนะเนี่ย
<laughs> อันนี้เขาเรียกว่า
นี่เขาเรียกว่าปูดำ
ใช่ปูสะแหม
ปูดำ
ปูสะแหม
ปูดำ
ปูสะแหมกับดาวมันอันเดียวกันจ้ะ
ปูเนื้อนั่นเอง
เดี๋ยวก่อนมันตายยัง อุ้ยทุกคนเราเจอน้องเอาอีกแล้วมันเข้าเอาแงะ แงะให้หน่อย อู้มีเยอะเลยปูปูปูดำปูดำปูดำเอาลืมกดถ่ายบ้า
ปูดำไปแล้ว
อุ้ยมันเป็นสีฟ้า สีเขียวอะขามันอะโอ้ตัวขามันหัก
ครีมมัน เออ
โอ้สงสารจังเลยน้องปูไปลงน้ำไหมเหนื่อยหรือเปล่า สวัสดีน้องปูสวัสดีปูปู สวัสดีปูปู ปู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 
นี่ปูดำ
ไม่ต้องมาแอบเห็นแล้วเจอแล้ว
เห็นแล้วเหอะ
ไม่ต้องมาพรางตัวเลยโอ้โหสู้ใหญ่เลยปูม้าเนี่ยปูม้า
ปูดำ
อุ้ยตัวมันตลกดีอะ
นี่ปูดำ
ตัวมันหันหน้ามาผอน้องอะปูเนี่ย ระวังนะมันหนีบมือนะเจ้าปูดำ
กึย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 เคิมเคิม
เออเคิม
เคิมแล้วหนูเคิม
<laughs> หลับแล้วมั้งนั่น
หลับ
โอ้เก็บครีมเลยอะ เก็บครีมเลยทุกคนเฮ้ยปูมันเคิมอ่ะเฮ้ยจริงดิ
ปูเคิม
หลับแล้วมั้งนั่นเดี๋ยวเราอ่อนให้ ตัวไม่ต้องกลัวแพ้เราไม่แข่งอะไรกันแล้วเนี่ยเล่นเฉยๆ
ลมมันพัด
โอ้โห
ถ้ายืนมาหน้าเยอะนั้นน้ำหนักจะถ่วงหน้านะครับ มันจะแกว่ง
ไหวไหมเนี่ย
Now you go back. Now you just take turns going backwards.
นู่น ตอนนี้ Snow Frame อยู่นู่นกำลังพาย paddle board นะคะทุกคน Snow Frame พายมาแล้วทุกคน แดดตอนนี้แดดเก้าโมงคือร้อนมาก ฉันรักพังงา
ภูเก็ต
พังงา นี่มาสามวันสองคืนแล้วยังไม่รู้จังหวัดไหนดูดู
ภูเก็ต
<laughs> พังงา หมดทริปแล้วสามวันสองคืนกับ
พาราไดซ์รีสอร์ท
พาราไดซ์เกาะยาวกับสาว แอล เอ
ล่องแก่ง
<laughs> ล่องแก่งแอเรียนะคะ แอล เอ ทุกคน ชอบอะไรมากที่สุดในการมาที่นี่คะ
ฝรั่งใส่ชุดบิกินี่
เดี๋ยว <laughs> ไม่น่าล่ะ เราชอบฝรั่งไม่ใส่ชุดอะไรเลย <laughs> ก็ที่มาที่นี่คือชอบชอบวิวดีมากนวดนวดน้ำมัน aromatherapy feel ดี feel good ผ่อนคลายมาก ไปแล้วเดี๋ยวไปขึ้นเครื่องที่สนามบินภูเก็ต แล้วก็กลับสุวรรณภูมิกัน บ๊ายบายทุกคน
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
อย่าลืม
กด Subscribe Snow Story ด้วยนะครับ
กดกระดิ่งติ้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 งแจ้งเตือนด้วยนะคะทุกคน
วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
วิว